สวัสดีฮะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ใน Crazy Zoo ยายเพิดของผม โอเค วันนี้ผมก็จะเข้าไปกันเลยมีขนมชิปป้า แล้วก็วงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะนี่ครับ ไม่รู้ว่าอะไร No to using animal as or app เนพูเลนอะไรก็ไม่รู้ โอเค แล้วก็ไปกันเถอะ เริ่มเริ่มแรกเราก็เริ่มจากซื้อเหล้ามากินนะครับ ฝากพ่ออ๊อของผมด้วยนะครับ
อืม
ว่าซื้อเหล้านะฮะมากินฝากพ่ออ๊อของผมด้วยนะครับอ๊อของผมด้วย
อืม
อ่าอ๊ออ๊อแอะแอะนะครับ โอเค แล้วก็มีถังขยะฮะ เก็บถังขยะมันยายตุ๊ตาก็ช่างแหละแต่ว่าผมไม่ใช่ยายตุ๊ตานี่เนี่ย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 เก็บจนหมดแล้วเนี่ยใครมันแอบเก็บเนี่ยเฮ้ยกินขยะ โอเค เป็นเป็นพ่อผมนั่นเองนะฮะ มาเก็บขยะตอนเด็กๆไปถึงโตเลยนะคะ แล้วก็มากินเหล้าเมาอีกนะฮะ
เกมขยะ
เออ โอเคครับ ผมเดินบนสะพานได้แบบไม่ตก Infinity สี่ วี ไอ พี โอเค วันนี้ผมจะเข้าอันนี้นะฮะ โอ้มีปลาตัวพ่ออ้อด้วยนะครับ โอ้ น่าจะปลาตะเพียนมากกว่านะครับ ปลาสลิดยังไม่อยู่นะครับ มีแต่ปลาเบกาลาดอนก็มีนะฮะ ปลาตัวใหญ่ ๆ เลย แล้วก็มีอะไรอ่ะ กระบองเพชรเหรอ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เหมือนปลาหมึกเลย โอ้ กุ้ง กุ้งนะครับ เป็น เป็นกุ้งที่ใหญ่ที่มากนะ กุ้งแม่เมื่อ โอเค
เออ
อืม
นี่ก็คือปลานะคะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ขออ่านชื่อเดี๋ยวนะ ปลาสีฟ้า แทงสีฟ้าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเข้าไปในโรงกุ้งดีกว่านะครับ แป๊บหนึ่งนะโรงกุ้งอยู่ไหน นี่เองเลยกุ้งครับ กุ้งครับ พี่ครับพี่ครับ กุ้งชื่อแม่พี่ โอเค โอ้โอ้โอ้ว่ายน้ำออกไปยังโรงกุ้งยังไง พี่ครับพี่ครับ กุ้งชื่อแม่ปี้ใช่ไหมครับ กุ้งแม่มึงไงโอเค น่า น่าจะเป็นงั้นเป็นตำแหน่งนะครับ ว่าผมเข้าไปลงกุ้งแล้วผม reset ตัวไม่ได้นะครับ ไม่ได้ออกแบบนะครับ reset ตัวเอื้อหัวหลุดไปเลยเดี๋ยวครั้งหน้าภาคสองผมมีอีกนะฮะ จากจากเพลงกุ้งภาคหนึ่งกลายเป็นภาคสองคือปูนะฮะ
ร้องยังไงปู
นี่นะครับ อืม ผมยังไม่ร้องนะฮะ ร้องภาคสองแป๊บแป๊บนมขอเถอะ
นี่เหรอปูนะ
โอเคนะฮะ ผมเคยฟังนะครับ เออสายสายพี่ครับพี่ครับ ปูชื่อพ่อพี่ โอเค และจำไว้ดีๆนะ อันนี้คือหินตะกอนนะครับ เอาไว้เอาไว้สร้างสวนสัตว์ เปิดเขาเขาเขาช้าง สวนสัตว์เขาสวนกลางก็ช่าง โอ้ นี่ไงอันนี้คือลิงแล้วก็ซิล่าเอ้ยไม่ใช่ดิกอริลลาเออ ชิบหายโอเค อืมอืมอืมเป็นยูทูบเบอร์ วี ไอ พี สี่ได้ นี่นะครับคือคือต้นสตือนะครับด้านหน้าของศาลมหาระยองนะครับโอ้ จำไม่ได้ ต้นสตือเป็นต้นใหญ่ๆที่มีรากขาวลงมาในจากอันนี้ ปวดเยี่ยวนะผมเข้าห้องน้ำแต่ว่าผมเข้าไม่ได้หรอกกลัวผี โอ้เข้าก็ได้ปวดปวด มีห้องน้ำให้ดูไหม อย่าเปิดประตูด้วยขี้อยู่ เดี๋ยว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 โอ้โหน้ำลายหยดเลยโอ้โอเค เหม็นเหม็นขี้ตัวเองปะเนี่ยน้ำลายหยดโอเค มันไม่น่าจะมีอะไรนะลอดอุโมงค์มาแล้วก็เจอกับถังขยะที่ยายตุตะเอา เอาขยะมาทิ้งไว้ โอ้โหเต็มเลย ยายตุตะผมก็ไม่รวยนะฮะ <coughs> แต่จนแทน นี่นะครับยายตุตะผมขอทานตลอดนะฮะนี่นี่ก็คือสระน้ำใหญ่นะครับ Antarctic Ocean Atlantic นะฮะ Atlantic Ocean Blue Marine ฟืบผมลงไปเลยนี่บรุมบรุมบรุม เจอเจอบัก blue marine ไหมปลากระทงอะ Hello ทีเซอร์ marine ไม่เจอเลยนะครับ มีทีเซอร์ marine นะโอเค ปึ๊บ Hello my friend โอเค น่าจะเป็นงัดไปหน้าแผนแหละ ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะร้องเพลงปูให้ฟัง พี่พี่พี่นี่เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ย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 ขึ้นรถกับผมไหมครับ
ปูร้องยังไง ฮะ
ขึ้นรถกับผมไหม
การปูร้องยัง
แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปฟาดสอง <coughs> อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อนเป็นหงทองนะครับพ่อผมที่ซื้อโหลประกัดแบบโหลแตกนะครับพอดีว่าเขามารับพอดีเลย โอ้โอ้เออเออชนเก้าอี้ขอโทษด้วยรับจ้างมาที่เอาเอาออกไป เอาออกไปลงส้วมนะครับที่ทิ้งของยายตุ๊ตะของผม ใครเนี่ยทำไมขายาวเหมือนแม่จอยจัง พี่ทำไมขายาวจัง โอ้โหมีเสื้อกุ้งด้วยอ่ะเนี่ยโอ้ น้องพีเกซัมทูดิโอจากหนัวฟูเกตเบรโอเค นี่คือน้ำตกอรหันนะครับมีรูปปลาวงขบวนภาคสามเดี๋ยวผมร้องเพลงปลาให้ดูพี่ครับพี่ครับพี่พับกระดาษ เอ สี่ โอเค ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ Crazy Zoo นะครับ Crazy Zoo มีลิงยีราฟแบบนี้นะครับว้าวว้าวสูงๆเลยยีราฟมันมีงอด้วยเนี่ยมีเขาด้วยเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในยีราฟโวเอ้ยไม่ใช่นี่ Crazy Zoo ไม่ใช่สวนสัตว์บ้าโอเค ไปกันเถอะนี่ไง ยีราฟยีราฟเยี่ยวแตกไปเนี่ย อืมยำยำยำนี่คือสิงโตธรรมดาเออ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 ทำอันนี้มันไม่ใช่ธรรมดาและสิงโตเมกาลาดอนโอเค ช้างช้างลูกช้าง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 ลูกช้างช้างช้างลูกไปโดนซ้ายโซ อะไรเนี่ย มีคน missing นะครับขออ่านหน่อย missing name max ให้หกหก feet ถึงหนึ่งเลยเหรอ ไว้ ร้อยห้าสิบ ไอบี โอสิบหกเอง ไอสีสี blue สีฟ้าสีน้ำเงิน hair brown โอ hair สีทอง แล้วก็โอเซไซเซสโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องอ่านก็ได้หรอกให้พ่ออ้อผมมาอ่านก็ได้ พี่ครับโชว์ตูดให้ผมดูตลอดเลยเนี่ย ไม่ภูมิใจอะว่าคนมันอยู่ข้างหลังอยู่ นี่ก็คือต้นไม้ของสวนสัตว์ฮะ ต้นกุหลาบ <coughs> อืม ผมเจอแมลงสาบด้วยนะฮะอยู่ที่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอส ซี พี ศูนย์สามห้านะครับเอามาจากปราจีนบุรีเมืองตะเภานะครับไม่ไม่มีเลยเท่านั้นนะฮะ แล้วก็มี ม้าน้ำทะเลเฮ้ยไม่ใช่นี่ เออสิงโตทะเลนะครับลืมลืม พี่ครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ เออ Where are you in here this place is bearing fun fish เออผมแค่มามาทำเฉยๆอ่ะนี่ผมพิมพ์ว่า Why isn't this mess don't like อืม the author cases of bullying took note ไม่ต้องอ่านดีกว่าไปแล้ว โอเค โว้ กระโดดลงน้ำดีกว่าแล้วก็ว่ายน้ำนี่ พ่ออ้อผมบอกว่าแมวน้ำมันกัดคนนะแต่ตอนจริงแล้วทำไม Roblox มันไม่กัดอะโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยแมวน้ำมันมันเป็นหน้าไม่ภูมิใจอะ ใครสั่งสอนเนี่ยทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เทวดาผลิตหน้ามาอาจจะผลิตผิดก็ได้แฮะ อยากโยอยากอยากโยเอากากะ จะเอากาวทาตาแต่เผลอไปทาจมูกก็ได้นะฮะ หน้าก็เลยจะผิดพลาดไปนิดนึงแฮมเบอร์เสานะครับ <coughs> แป๊บนึงเดี๋ยวผมซื้อแฮมเบอร์เสากินก่อน เดี๋ยวขอเก็บ item ไว้ก่อน นี่แฮมเบอร์เสา อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวไปนั่งกินดีๆถ้างั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ด่าว่ามากินอะไรซะแซะอยู่นี่ โอเค นี่นี่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ด่าว่ากินเยอะเดี๋ยวอ้วนเหมือนซูก้านะครับโอเคนี่นี่นะฮะนี่นะครับ ต้นไม้ผมนะฮะ
วิสุกาจัด
ต้นต้นไม้ต้นไม้ก็จะปลูกต้นไม้เอา นี่กินเยอะดูอ้วนเหมือนซูก้านะครับโอเคไม่กินเยอะดีกว่าผมเอาทิ้ง นี่ก็คือฉลามเมกาโลดอนฉลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกและสูญพันธุ์ไปแล้วในตอนนี้ แต่ว่ามีต้นกำเนิดอยู่ที่อเมริกาเท่านั้น โอ้ ปวด ปวดตับปวดตับ ผมก็ได้ทาหลังให้ยายอีกนะครับ เอายาหม่องทาหลังนะครับแสบดากแน่นอน ไม่ใช่นะครับ เอาครีมทาหลังให้ยายนะครับขี้เดียดหลังยายนะครับ ผมก็ไปล้างมือเลยนะฮะ พี่ครับ จะซื้ออะไรไหม Hello เซลมา โอ้
โอเค
ราคาทั่วเท่าไหร่ โอ้ แปลพูดภาษาสเปนกันมาเนี่ย โอเค พี่ครับพี่ครับแฮมเบอร์เกอร์ชื่อแม่พี่ใช่ไหมครับ วัดกูดเออ แตง I make เทมอ๋อ จะทำอีกเหรอ อย่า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 กินเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ไปบอกเขาก่อน ว่าอย่ากินเยอะเดี๋ยวอย่าขายเยอะเดี๋ยวชูก้ามาซื้อ อ่ะ นี่เดี๋ยว
อีซูกะมันหุ่นได้ละมันต้องดุกว่านี้ซุมนี้มัน
เดี๋ยวแป๊บนึง ซูก้า
มันบ่ย้านญ้อนมันบ่มันบ่
ซูก้า save
มันบ่ดื้อแหม
แซลมอนอ่านี่
มันอ้วน
อ่านี่
ศูนย์เด้อ
ซื่อซื่อ มันใหญ่ซื่อซื่อแต่ว่ามัน
นี่เนี่ยเนี่ยซูก้าแซลมอน
บ่ดื้อ ถ้ามันดื้อนี่สู
ซูก้าแซลมอนนะครับ
ตายเบิด
โอ้โห โอเค นี่ต้นไม้ แล้วก็หมาป่านะครับทุกคน แล้วก็ มีบีเบอร์ด้วย บีเบอร์ตัวตัวอ้วนๆน่ะ เอ้ย ไม่ใช่ บีเบอร์ตัวอ้วนๆเหมือนเป็นหน้ากับชูก้าเลย โอเค โอเคนะครับ บีเบอร์ตัวโอ้ เพื่อนผมนะครับ ชื่อเพนด้ากับ เข้ากล้องนะครับ เออ เข้ากล้องผมอ่ะก็ก็เป็นเพื่อนกันใน Roblox อยู่แล้วนะฮะ คองโคสองศูนย์สองสี่ K L O N G K O สองศูนย์สองสี่นะครับ ซื้อโคตรยาว โอ้ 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 เข้ากล้องของผมอ่ะมีมีพี่ชื่อข้าวปั้นนะครับ เหมือนในอนุบาลโรงเรียนผมเลย เนี่ย โอ้โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บขยะทำไม อย่าเลียนแบบยายตุ๊ตะหลายลูก โอเค นี่ อะไรเนี่ย ไปห้องน้ำ เอออ่าเออเอาไหนเนี่ย โอเค นี่ก็คือ เอส ซี พี ที่ทำให้เราตายได้ โอ้โอ้โอ้เออเออโอเค นี่ก็คือน้ำตกที่แม่จอยกับพ่ออ้อหรือครอบครัวของผมมาสร้างให้นะครับ เฮ้ย และใครมันมันวางกล้องวงจรปิดติดพื้นนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็พังหรอก โอเคโดนน็อตเบ็ดโอเค อะไรเนี่ย โอ้โห ติดไว้ทั่วเมืองเลยเนาะเขาก็จะรู้เลยเลยจะติดไว้อะไรอีก โอเค เดี๋ยวเล่นแบบไม่มีตัวก่อนเรื่องกัน โอเค อ๋ออ๋ออ๋อขอ ขอ ขอ โอเค มี มีน้ำด้วยนะฮะ ขอพักกินน้ำหน่อยนะครับ พอดีว่ายายตุตะไม่ให้น้ำมา โอเค น้ำกระป๋องเบียร์นะครับ ที่พ่อผมกินนะครับ เมาเหล้าตายพอดีแหละ ปอดพังนะครับ ผมไม่ให้เด้อ เนอะ ติ๊กมาเลยขนาดนี้ กินและเริ่มเริ่มยุ่งยากขึ้นนะครับ ไปปีนนู่นปีนนี่นะครับ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับเหมือนยายผมนะฮะอ้วกไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะ infinity อ้วกนะคะ นี่นะครับ นี่ก็คือวิธีการการการเช็ดขี้ของคนเร็วนะครับ ก็ไม่เป็นอะไรที่ยากมาก นี่นะครับ ผมผมแข่งเดินบนนี้ให้ดูนะฮะ แล้วผมจะไปโซนคาปิบาร่าและเซลฟี่กับคาปิบาร่าให้ดูนะฮะ ก่อนแรกมาเจอโซนลิงแชมเปญซีก่อนนะครับ นั่งจับหำตัวเองอยู่เหมือนพ่อผมเลยนะฮะ โอ้ขึ้นไปยังไง โอเค แล้วก็ <coughs> นี่คาบิ <coughs> นี่คาปิบาร่า ขอไปเลี้ยงสักตัวหนึ่งเด้อ
จ๋าก็แห่งไปกินนะ
เดี๋ยวขอขอเลี้ยงสักตัวหนึ่งคาปิบาร่าเหมาไปทั้งตัวเลยแล้วกันกี่บาทก็ก็ช่างเดี๋ยวผมขอ capture รูปก่อน เออ cap ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าออกนะครับ ถ่ายถ่ายกับน้องนะถ่ายกับน้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาการจับภาพก่อนชีส โอ้ชีส โอ้ น้องทำหน้าไม่ภูมิใจมาก โอ้ทำหน้าอะไรทำงั้น เอาเอาแป๊บหนึ่ง โอ้เดี๋ยวพิมพ์มาบอกว่าเขาว่าพี่ครับพี่ครับทำไมเลี้ยงคาปิบาร่าหน้าไม่ภูมิใจผมผมเลยครับ แพนด้านะครับ ซึ่งเป็นชื่อเพื่อนผมนะครับ นี่แพนด้าเลยนะครับ แพนด้ากังฟูแพนด้า โอเค อันนี้คืออะไร continue เข้าไปได้เหรอ
เธอเธอได้ปากอีแต่นี่เธอสิลุงเลย
เจอลงศพคน แล้วก็มีใบสั้น
คิ้วเลยเหรอ
โอเคโอเคโอเคนี่นี่นี่
อุ้ยเนี่ย
นี่เอ้ยเบ็ดเบิบเบอร์เออโอเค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 แล้วก็
สมัครได้แล้วลง ปากอีแต่นี่โห
แล้วก็ไปบ้านเลยนะครับ ผมอัดคลิปอยู่อย่าพูด โอเค แล้วนี่ ก็คือ
อยากยังดูเถอะ
S S S นีโอแกนเขาบอกว่าซึ่งเป็นเรือที่จมน้ำไปในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หนึ่งหมื่นเมตร อะ ชิบหาย โอเค เราก็จะขอตัวลาก่อน แต่ว่าเอาผมขอกระโดดต้นไม้ห้าล้านต้นให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนก็ต้องร้องเพลงกุ้งให้ผมฟังก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ให้เงินคุณหนึ่งล้านบาท ไปขโมยเงินมิสเตอร์บีทมา โอเค และผมก็กระโดดต้นไม้ได้หนึ่งล้านครั้งได้ยังคอมเมนต์เบอร์ พูดเยอะเจ็บคอ โอเค แล้วก็ และพ่อผมจะแจกเงินทุกคนนะครับ แจก Robux ด้วย ทุกคนอย่าอย่าซีอะไรเยอะ โอเค เนี่ยถ้าทุกคนเห็นผมกระโดดได้จริง ทุกคนต้องร้องเพลงกุ้งให้ผมฟังนะครับหนึ่งทีนะครับ ถ้าคุณร้องได้นะครับ ผมจะให้เงินคุณเลยหนึ่งหมื่นบาทพอนะครับ เพราะว่าผมมีแค่หนึ่งหมื่นสามร้อยกว่าเอง นี่ปึ๊บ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 โอ้โห ขออนุญาตเอาใหม่ โอเค ผู้ชมยังดูอยู่ไหมเนี่ย ผู้ชมครับมาก่อนมาก่อน อยู่โรงเรียนก็ช่างมาก่อน โอเคปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ร้องเพลงกุ้งเสร็จร้องร้องเพลงพับกระดาษ เอ สี่ ด้วยนะครับ เนี่ยพี่ครับพี่ครับพี่พับกระดาษ เอ สี่ ได้เปล่านะครับร้องร้องให้จบด้วยนะครับ นะฮะ เพลงกุ้งครับเพลงกุ้งพ่อมึงโอเค และผมก็จะร้อง
อีจ้ะ
เหมือนกัน ถ้าคุณร้องได้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแก กุ้งพ่อพ่อก้ากุ้งพ่อพ่อก้าโอ๊ยทำไมมันปีนไม่ได้เนี่ย แป๊บหนึ่งนะมันปีนไม่ได้ กุ้งพ่อพ่อก้า <coughs> ปึ้มปึ้มปึ้ม <coughs> นี่ก็คือมิสเตอร์บีนนะครับมิสเตอร์บีนครับมิสเตอร์บีนครับขอเงินหนึ่งล้านบาทกับช็อกโกแลตมิสเตอร์โบหน่อยครับโอเค นี่ เดี๋ยวผม พิมพ์ให้ดูนะครับนี่นี่ แป๊บหนึ่งนะครับเขาจะอ่านออกไหม เนี่ย sigma sigma boy sigma boy sigma boy โอเคไปไปกันเถอะ ไปไปแกล้งเขากันเถอะ sigma sigma boy sigma boy sigma boy เยเชียกายเซสไวสวายสวายสวายสโก ไปซื้อเหล้าฝากพ่อผมก่อนนะฮะพ่อพ่อผมชื่ออ๊อนะครับผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้ว ถ้าทุกคนจำไม่ได้ก็ลาออกไปโรงเรียนทับมาไปเลยเออเอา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 ไปนั่งจับหำตัวเองเข้าไปเนี่ย อะไรเนี่ย เอานั่งนั่งจับหำตัวเองนะครับโอ้ยถ้าไม่ภูมิใจเหมือนลิงแชมเปญซีของพ่ออ๋อผมเลย sigma sigma boy โอ้ เติบเติบเติบ กุ้งพ่อเลยกุ้งกุ้งกุ้งเอ้ยไม่ใช่ดิ กุ้งพ่อมาสปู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 ค่ะ หัววีหัววีหัวอัพดับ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 นั่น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 เออเตอเตอเตอกุ้งพ่อพ่อกากุ้งพ่อพ่อกากุ้งพ่อพ่อกาโอเค น่าจะร้องงันนะครับผมจำได้แค่นี้แหละกุ้งพ่อพ่อกาโอเคนี่ ขึ้นร้านนะครับ สวัสดีครับผมคือลุงตู่นะครับลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเออโอเคเออ และผมก็ขโมยหมวกของเพลง Runaway นะครับ Another one run away another from the walls and they nobody know โอเค และนี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้ ลองอ่านดูดิ รถก็เออฟรี สามารถใช้งานได้ตราดตลอดเวลา อย่าพลักหรือขาดขวาง หรือพลิก เกมมอเตอร์ Roblox ผมจะขวาดขวางเหมือนเดิมครับ นี่เนี่ยเนี่ยขวาดขวางคือเหยียบหัวนะครับ เหยียบหัวแม่ค้าเลย ตอบมั่วไปเลยคาซุกจบ ไม่บายไม่บายเด้อเดี๋ยวลุงตู่เข้าร้านเลยถ้าไม่เฟื่อฟัง นี่นี่นี่ลุงตู่คือคนที่หน้ายับยับนะครับ ทุกคนรู้ไหมถ้ารู้คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ เออเออโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันภาคสองนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะกดมูโบดู โอ้โห เต็มเลย โอเค โอ้ร้านค้าซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย แม้ว่าผมมีเงินกี่บาท โอ้โห เจ๊ชิบหาย โอเค นี่นะครับ ผมกระโดดไกลได้ ครับ ถ้าผมกระโดดตรงนี้จากไปตรงนู้นได้อะทุกคนต้องให้เงินผมหนึ่งล้านบาท เอ้ยโอเคเอากระโดดกลับด้วยกระโดดกลับด้วยสามสองหนึ่งตื่นแล้วโอเคนะครับ วันนี้ผมก็ทำ challenge ทุก challenge ไปแล้วนะครับ กับ map Crazy Zoo สวนสัตว์บ้านะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บแม่จอยนะครับ